แฟนๆใจหายค่ายละครดังโบกมือลาช่อง7ลั่นเจอกันที่ช่อง3เป็นเรื่องราวที่ทำเอาบรรดาแฟนละครตกใจไม่น้อยเมื่อทราบข่าวว่าค่ายผลิตละครชื่อดังอย่าง Dramagig Group ที่ผลิตละครให้กับช่อง7เตรียมย้ายไปอยู่ช่อง3ทางผู้จัดเติร์กก้าวบดี กันจรึกขอขอบคุณทางช่อง7ที่ให้โอกาสมาเสมอ และทางสื่อ ผลงานทุกๆเรื่องก็ได้ทำเต็มที่สุดความสามารถยังเชื่อว่าผู้จัดท่านอื่นๆ สามารถทำให้ละครถูกใจแฟนช่องอีกมากมาย การเปลี่ยนแปลงมีขึ้นเสมอ Dramatic เติบโต ขึ้นได้ความอิสระก็มากขึ้นและยังรักและนึกถึงแฟนๆช่อง7อยู่เสมอสำหรับละครเรื่องต่างๆที่ผ่านมาคือ พายุเทวดา เสียงรถบรรทุก สารวัตรเถื่อน หักลิ้นช้าง สารวัตรใหญ่ ร้อยอาฆาต ทางสุพรรณและสำหรับผลงานที่ทำร่วมกับช่อง3นั้นเป็นละครวายทั้งสองเรื่องเอาเป็นว่าแฟนคลับก็ขออวยพรให้ก้าวต่อไปเฮงๆมีเรตติ้งปังๆนะคะ